ผัดเผ็ดถั่วฝีมือพี่โอนะคะมา
กินเลย
นี่ไข่ดาวไข่ดาวของผู้อันนี้อันนี้
ทานข้าวด้วยกันนะคะ แล้วก็ไข่ดาวฝีมือพี่โอนะคะ น่าทานมากเลยอะค่ะ
มา
ครับไม่ต้องเอาลูกแก้วไม่ต้องเอาแก้วไม่เอาแล้วเก็บเลย
ฝีมือพี่โอนะคะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าพี่โอแบบ หาข้าวได้อะ ไหนมาชิมหน่อยดิ นี่คือฝีมือพี่โอนะคะ พี่โอผัดเองนะคะ ส่วนพริกแกงจากร้านคุณยายน้ำอุ่นนะคะบ้าน
กินเลยนะป๊าป๊า
บ้านคุณปัญญานิรันดร์กุลนะคะ
เอาไว้ตรงนี้ดีกว่าไข่เจียวไว้ตรงนั้น
ชิมหน่อยสิ
ไข่ดาวมันเอื้อมได้นี่ไม่เป็นน้ำอ่ะ น้ำถนัดไหม อืม
อร่อยนะ อร่อยมากเลยที่รัก โอเคมาทานข้าวด้วยกันนะคะ